โมงเมาแล้วมั้ง
เหรอ อ๋ออาจารย์ทูลเหรอ
ขวดน้อยจัง ดูเขาให้พี่อ๋อย
โอ้ยนั่นมาดูแก่ก็
น่าจะให้
ใช่ แล้ว
แล้วมันกินได้ไหมพี่อย่างเงี้ย
กินได้สิ
เห็นมาที่แรกตกใจบอก
นี่ ไม่ใช่กินเนี่ยวันนี้นั่งใครได้เอามากินกัน
ไม่ไม่เอาจักรยานคู่ชีพมา
เอาเนี่ยแหละ
เฮ้ยเฮ้ยไม่เคยถ่ายคู่กันมาก่อนเหรอ
เขาจะไปลงเฟซบุ๊ก
เหรอ เฮ้ย ไอ้โป๊ะรีบลงไปนะเว้ยเฟซบุ๊กจะปิดแล้วเดือนหน้า
เจ๊งเหรอ
เขาปิดแล้วเดือนหน้ามีนา อุตส่าห์นั่งเล่นเฟซบุ๊กอยู่เลยมันปิดอีกแล้ว เปลี่ยนอีกแล้วเปลี่ยนจากเข้า ก่อนใช่ไหมยังอันนี้ยังไม่ได้อยู่บนเขา ใจเย็น
ลูกสาวเหรอ มึงดูลูกสาว มึงรู้เดือนละ
มันหา
มันกำลังออกมา มันอยู่วัดอะไรไม่รู้
เออ
น้องเมย์น้องเมย์จะหล่นลูก ไปนั่งถ่ายรูปไปนั่งถ่ายรูปก่อน
หน้า มีกล้อง
ทางนึงมาถึงนี่
ทาง ยิ่งของเขาต้องมี มันเปลี่ยน เรื่องอย่างที่พี่บอกอ่ะเราก็ฉีกไปด้านเส้นขวา เส้นขวามันจะตลาดแล้วก็มันจะอยู่ขวามือ เฮ้ยใครมีลูกเยอะ
รุ่น
ลูกกี่คน
มาถึงแต่หกโมงเช้า
แล้วไง
สามารถไปรอ วัดจันทึกวัดจันทึก
ไม่ผมเมา
ลำบาก
มีอะไร เชิญเชิญด้านในเลยครับเชิญด้านในเลย
ไปนี่ไปนี่ลูก มานี่มานี่ขยับมานี่ ไปนั่งหน้าข้างหน้าดูเลยไปไปเดิน รีบไปเดินไป ไป ไป โยมโยมโยม รอจีวรเดี๋ยวเดี๋ยวรอจีวรก่อน
ก็กลับมา
ผมทำเลยดิ
ไม่ไม่ไม่
นะโมตัสสะสามครั้ง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต ถือเลยถือเลยหยิบไม้ถือเลย
มีคาราโอเกะหลวงพ่ออยู่
เออ
เข้าคาราโอเกะหลวงพ่อไปจับไมค์
ถือเลยถอนไม้ถือเลยเออ
พร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มายังพันเต
ยังพันเต
วิสุงวิสุง รักขณทายะ
ติสรณเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
ทุติยม
ทุติยัมปิ
มายัง
ยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
ตาติ
ตาติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
อาหารอาหารยกโต๊ะแค่จานเดียวก็พอแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่จัดข้างล่าง เอาที่ที่ที่แค่จานเดียวก็พอแล้ว มีที่ มีน้ำมีน้ำ ถ้าถ้าไม่มีก็น้ำเติมน้ำ เอาไปโน่นละ ลุก ริมลุกริมลุกริมลุก สาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพีติโยวัจจันตุสัพพะโลโกวินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวจโรธรรมาวัฏฏิอายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสทาโสถีภวตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต ขอมีความสุขความเจริญทุกคนนะ ก็ ก็ดีใจนะที่ว่ามีโอกาสได้ร่วมกันทำบุญได้ข่าวว่าปีหนึ่งพบกันครั้งหนึ่ง เพื่อนเก่าเพื่อนแก่ดีนะ ก็ทางวัด จะมีของที่ระลึกให้ มีของที่ระลึกให้ถ้ามาก็จะเห็นว่ากำลังรุ่ง แต่นี้มันก็มีวิธีใช้ วิธีใช้ มีเงินถ้าใช้ไม่เป็นก็มีประโยชน์ มีความรู้ใช้ไม่เป็นก็ไม่เข้าท่า วิธีใช้นะวิธีใช้ มันมีข้อที่ปฏิบัติ เอาข้อที่ปฏิบัติได้ก่อนนะ พระองค์นี้เน้นในเรื่องการทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง และก็แคล้วคลาด นะองค์นี้เทศเนี่ยใหญ่ๆทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองและก็แคล้วคลาด วิธีใช้ให้นึกพระเนี่ยอยู่กลางตัว เหนือสะดือสองนิ้วมืออยู่ข้างหลังนี้ นึกพระนึกพระเนี่ยอยู่กลางตัวเหนือสะดือสองนิ้วมือข้างหลังนี้ เอาใจจุดศูนย์กลาง ตรงเหนือสะดือนี้ ท่องในใจสัมมาอรหังสัมมาไปเรื่อยๆ เมื่อถูกที่แล้วพระองค์นี้จะขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นและหายไป จะมีลูกแก้วเล็กๆขึ้นมาแทนที่ก็ใจจุดศูนย์กลางลูกแก้วนั้น แล้วตั้งจิตอธิษฐานอะไรว่าเราจะขอให้ทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองหรือทำงานเจริญก้าวหน้าหรือแคล้วคลาดจากอันตรายต่างๆก็จะได้สมความปรารถนา ข้อห้าม ข้อห้ามนะ หนึ่ง ห้ามเล่นการพนันทุกรูปแบบ ทุกรูปแบบ ข้อสอง ข้อสอง ห้ามดื่มสุรายาเสพติดทุกรูปแบบ และข้อสาม เรื่องเรื่องเพศถ้าสามีภรรยาไม่เป็นไร ถ้านอกนั้นไม่ได้เลย มีแค่สามข้อเนี่ยง่ายง่าย ง่ายจริงๆฟังให้ดีจะบอกอีกครั้งนะ พระเนี่ยใช้ในการที่ว่าทำมาหากินและเจริญรุ่งเรืองและก้าวหน้า วิธีทำนึกพระที่ทำไม่ได้เมื่อหลับตานึกพระอยู่กลางตัวเรา เหนือสะดือสองนิ้วมือมีรูปอยู่ข้างหลัง ใจจดไว้ท่องในใจสัมมาอรหังสัมมาเรื่อยๆเมื่อถูกที่พระองค์นี้จะหายไปจะมีลูกแก้วเล็กๆขึ้นมาก็ใจจดศูนย์กลางลูกเล็กๆนั้นและอธิษฐานเอาว่าต้องการทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองหรือว่าต้องการให้หน้าที่การงานก้าวหน้านี่ให้เขาทำ อย่างน้อยวันละหนึ่งครั้ง ข้อห้าม ห้ามดื่มสุรายาเสพติดทุกรูปแบบ ข้อสองห้ามเล่นการพนันทุกรูปแบบ ข้อสามเรื่องเพศสามีภรรยาที่แต่งงานถูกต้องตามประเพณีได้นอกนั้นไม่ได้เลย ถ้าใครรักษาได้สามข้อนี้ ก็ไม่พลาดตามที่หวังไว้แต่ถ้าได้มั่งไม่ได้มั่งก็แล้วแต่นะ แล้วแต่ ก็จะมอบให้เป็นที่ระลึก ครอบครัวละหนึ่ง เข้ามารับแล้วนั่นเลยนะเราปุ๊บออกเลยนะครอบครัวละหนึ่งเข้ามา
โยม โยมไปรับ มามาโยมมา ไม่รับแล้วทำด้วยนะ นานนาน ทูนสามข้อไม่ได้เริ่มมันได้ นะ ไอ้พวก กูรับเองนะ ไอ้พวกกูรับไอ้พวก ไม่ได้ เราให้ได้ โดนข้อแรกครับ สามข้อไม่ได้ รับ
รับแล้วรับอีก
เดี๋ยวพ่อผู้ใหญ่
ไม่ใช่เวลาอธิบายแล้วไม่ฟังเออกูรู้กูรู้กูรู้ ไม่ใช่ อย่างเงี้ยเขาฟังครับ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  ว่าเออรู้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  ไงล่ะรู้เลยมาถึงแล้วกลับไปรับ กำลังเครียดอยู่แม่ทะลึ่ง กำลัง แปดสายเก้าสายเออถามไอ้ยี่บอกวัดไหนวัดธนพลหรือเปล่ายังมาติดตลกอีก
บรรยากาศก็คงจะ